หอยทอด กุ้งทอด <laughs> วันก่อนลูกว่าแป้ง แป้งไม่สุก แป้งไม่กรอบ วันนี้เอาให้กรอบหน่อย ลืมซื้อแป้ง ที่เขาปรุงเสร็จ แป้งหอยทอด พี่สาวบอกช้าไป <laughs> นี่ค่ะ หนูครับ หนูครับเสร็จแล้ว ซอสอะไรนะพริกเหรอ โอเคค่ะ มื้อกลางวันนี้ ร้อนจังเลย เดี๋ยวจะเข้าห้องแล้วค่ะ ต้องหาอีแกละ ต้องเข้าห้องไปหาอีแกแล้ว ไม่ไหวจริงๆ เคค่ะ สวัสดีค่ะ